แล้วโอ้ยเจ๊ถังกราบแม่แม่ๆค่ะ
นี่ครับตัวนี้
นี่นะครับนี่
อันนี้สายดูด
นี่ก็จะเป็นสายส่ง
อันนี้อันนี้สายส่ง
นี่ก็เป็นสายส่งสามนิ้วนะครับสามนิ้ว
นี่ร้อยห้าสิบ
นี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับขอบพระคุณคุณแม่ดวงใจมากๆนะครับ นี่เครื่องสูบน้ำนะครับ ของเจ๊ถังมาแล้วนะครับ เครื่องสูบน้ำ
ไม่เอี่ยม
นี่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับแม่แม่พี่พ่อควานลองยกมาสตาร์ทดูไหมพ่อควานได้โชว์
อันนี้
อันนี้เป็นอันนี้เขาเรียก
อันนี้กระโหลกสำรอง
อันนี้กระโหลกนะครับหัวกระโหลกที่ไว้สำหรับในการดูดน้ำ
ตัวนั้นมันมีต่างหากแต่ว่าพอความนั้น ซื้อเผื่อไว้ต่างหาก
เผื่อไว้นะพ่อควาน นี่นะครับโอ้พ่อควานลองยกมา
นี่ก็มากับเครื่อง
อ่านี่หัวกะโหลกอันนี้พ่อควานนี่นี่นี่
อันนี้มากับเครื่อง แต่หัวกะโหลกตัวนี้เพราะว่าถ้าเทใส่ ในโตที่แต่ตัวนี้โตไปเนาะลงไปในน้ำ แต่หัวกะโหลกตัวนี้ จะเทจาก เท
สถานนี้ไว้สำหรับเทน้ำนะครับ บริเวณนี้นะครับ
พอเทน้ำปุ๊บตัวนี้มันจะอัดไว้เลยนี่นี่ตัวนี้นี่ตัวครอบตัวนี้ มาให้น้ำไหลออก เวลาสูบก็ จะดึงขึ้นมาเลยได้เลย
นี่มาแล้วนะครับนี่โอพ่อควานทำการรีวิวโชว์เลยไหมพ่อควาน เดี๋ยวทำการสตาร์ทโชว์เลยนะครับสตาร์ทครั้งแรก ได้พ่อควานเอาดึงดึงดึง นี่มาแล้วนะครับนี่ นี่เราเปิด พ่อควานพ่อควานเพิ่งเคย มีนะครับแม่แม่พี่ครับพ่อควานตื่นเต้นมากนะครับพ่อควาน ยังไม่เคยแม่แม่พี่ครับ ยังไม่เคยแบบว่าเคยมีมาก่อนนะครับแม่แม่พี่ครับพ่อควาน ดีใจมากนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ดวงใจมากๆนะครับ